สัปดาห์ที่สองของเทศกาลเตรียมรับเสด็จ เราจุดเทียนแห่งสันติสุขกัน แล้วสันติสุขที่แท้จริง มันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่แค่ความเงียบสงบ หรือการไม่มีสงครามนะครับ แต่มันคือสภาวะในจิตใจที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย
ในภาษาฮิบรูเขาเรียกสิ่งนี้ว่าชาโลมครับ เป็นความสุขสมบูรณ์ที่มาจากการเตรียมจิตใจของเราให้พร้อม
เส้นทางสู่สันติสุขนี้เริ่มต้นจากเสียงเรียกในถิ่นทุรกันดารที่บอกให้เราเตรียมทางให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ยอห์นผู้ให้บัพติศมาบอกว่าไม่ใช่ให้นั่งรอเฉยๆนะ แต่ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนใจตัวเอง คือต้องกลับใจใหม่นั่นเอง
การเตรียมตัวนี้ก็เหมือนการทำถนนใหม่ทางจิตวิญญาณเลยครับ เป็นการปรับภูมิทัศน์ข้างในตัวเรานี่แหละ
หลักๆก็มี สาม อย่าง คือถมหุบเหวในใจ ลดภูเขาแห่งความหยิ่งยโส แล้วก็ทำทางที่คดเคี้ยวให้มันตรงซะ
พอคนได้ยินแบบนี้ก็เลยถามย้อนกลับไปว่า แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ
คำตอบของยอห์นชัดเจนเลยครับว่า การเปลี่ยนแปลงข้างในต้องแสดงออกมาเป็นการกระทำที่จับต้องได้
ท่านก็แนะนำตรงๆเลย ฝูงชนให้แบ่งปัน คนเก็บภาษีต้องซื่อสัตย์ ส่วนทหารก็ต้องยุติธรรมและพอใจในสิ่งที่ตนมี
นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ สันติสุขกับพระเจ้าจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่สร้างสันติสุขกับคนรอบข้าง แต่การเตรียมตัวแบบนี้ไม่ใช่แค่ทำช่วงเทศกาลนะครับ มันมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น มองไปถึงอนาคตเลย
เพราะการเตรียมจิตวิญญาณแบบเดียวกันนี่แหละที่จะทำให้เราพร้อมไม่ใช่แค่สำหรับคริสต์มาสแต่สำหรับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองด้วย
อัครทูตเปโตรบอกว่าที่ดูเหมือนพระเจ้าจะช้า จริง ๆ แล้วคือพระองค์กำลังอดทนรอให้ทุกคนได้กลับใจ ฉะนั้นเราต้องใช้เวลานี้ให้ดีที่สุด เพื่อที่เมื่อวันนั้นมาถึง เราจะอยู่ในสภาวะที่สงบสุขกับพระองค์
สันติสุขแบบนี้มาจากชีวิตที่บริสุทธิ์และยำเกรงพระเจ้าครับ เป็นความสงบที่ไม่ว่าโลกรอบข้างจะเป็นยังไง ก็ไม่สั่นคลอน
เอาละครับ งั้นเส้นทางสู่ชาโลม หรือสันติสุขที่แท้จริงเนี่ย สรุปได้เป็น สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่ต้องทำต่อเนื่องกัน
อย่างแรก กลับใจใหม่ เคลียร์ทางข้างในให้โล่ง สอง เป็นผู้สร้างสันติภาพ และ สาม ใช้ชีวิตให้บริสุทธิ์ครับ
ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้คำถามก็คือ แล้วเส้นทางสู่สันติสุขของเราจะเริ่มต้นยังไง ไม่ใช่แค่การเฝ้ารอ แต่คือการลงมือสร้างจากข้างในครับ